กระทู้ถามทั่วไปที่หนึ่งเรื่องการบริหารจัดการ การส่งน้ำทางท่อน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับท่านอำนวยคลังผาถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเชิญท่านอำนวยครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายอำนวยคลังผาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคเพื่อไทย นะครับก่อนอื่น ขอตั้งกระทู้ถามในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ท่อระบบท่อจากเขื่อนป่าสักมาทั้งสามอำเภอ ท่านประธานที่เคารพกับผม ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนทั้งสามอำเภอซึ่งได้รับความเดือดร้อนเรื่องการใช้น้ำนะครับโครงการวางท่อน้ำจากเขื่อนป่าสักเนี่ยเสร็จตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผมได้ กราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับได้ไปเปิดโครงการ ในปี ห้าสาม นะครับแล้วพอในปี ห้าสี่ เนี่ยเกิดปัญหาน้ำท่วม นะครับน้ำก็เลยยังไม่ได้ใช้ให้กับเกษตรกรทั้งสามอำเภอ ดังนั้นหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยท่านประธานครับผมได้ประสานไปที่ท่านผู้อำนวยการ โครงการเขื่อนป่าสักจะขอใช้น้ำให้กับเกษตรกรซึ่งทำนานะครับซึ่งในต้นปีเนี่ยเขาไม่ได้รับ การเรื่องน้ำเลยนะครับเพราะน้ำท่วมแต่หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรทั้งสามอำเภอเนี่ยทั้งอำเภอโคกสำโรงสระโบสถ์และโคกเจริญเนี่ยหวังที่จะได้น้ำมาชดเชยทำนา นะครับแต่ ผู้อำนวยการโครงการเขื่อนป่าสักเนี่ยนะครับไม่ให้ความร่วมมือต่อพี่น้องเกษตรกรทั้งสามอำเภอ นะครับดังนั้นวันนี้ก็อยากจะถามท่านรัฐมนตรีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมติครม.นะครับเมื่อวันที่สิบหก สิบหกตุลานะครับสี่แปดมีมติในเรื่องของการใช้น้ำเขื่อนป่าสักเนี่ยนะครับโดยได้นาปีให้เกษตรกรเนี่ยใช้ฟรีนะครับหลังจาก ฤดูแล้วเนี่ยนอกฤดูจากทำนาเนี่ยนะครับเกษตรกรต้องออกค่าใช้จ่ายเองแต่ที่ผมถามเนี่ยเป็นการชดเชย ในปีห้าสี่เนื่องจากน้ำท่วมนะครับดังนั้นผมขออนุญาตถามท่าน รัฐมนตรีผ่านท่านประธานนะครับว่า เหตุใดทางกรมชลประทานจึงไม่ปล่อยน้ำให้กับเกษตรกรเพื่อชดเชยในปีห้าสี่ที่น้ำท่วมนี่คือปัญหาที่หนึ่งครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กับผมนายธีระวงศ์สมุทร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขออนุญาตตอบคำถามท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติจากจังหวัดลพบุรีขออนุญาตเอ่ยนามท่านท่านอำนวยคลังผาต่อการบริหารจัดการน้ำและส่งน้ำทางท่อเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ต้องขอบคุณท่าน สสอำนวยเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งในการ จัดหาน้ำไปให้สามอำเภอคืออำเภอโคกสำโรงโครงการ อำเภอสระโบสถ์และอำเภอโคกเจริญนั้นนะครับ เริ่มต้นโครงการนี้ก็สืบเนื่องมาจากท่านที่จะเป็นคนที่เริ่มเห็นถึงความปัญหา ปัญหาของพี่น้องประชาชนในสามอำเภอดังกล่าวเพราะว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะเพราะได้อานิสงส์ตรงนั้นก็ไปตกกับชาวลุ่มลุ่มน้ำป่าสักที่อยู่ตอนล่างนะครับเพราะฉะนั้นจึงได้มีโครงการจัดหาน้ำเพื่อการเกษตรของจังหวัดลพบุรีไปยังสามอำเภอตามที่ท่านได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าเกิดปัญหานะครับผมก็อยากกราบเรียนหลักการก่อนนะครับว่าในการที่จะสูบน้ำนั้นนะครับที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในการทำนาปรังนั้น ครับก็ในหลักการแล้วนะครับถ้าสมมุติว่า เอาไป ทำนาปรังเพื่อเพิ่มพูนรายได้ อันนี้เกษตรกรจะต้อง ร่วมในการที่จะชำระค่ากระแสไฟฟ้าหรือชำระเรื่องค่าน้ำมันในการสูบน้ำ แต่กรณีที่เกิดอุทกภัยและจังหวัดประกาศเป็นเขตภัยพิบัติตรงนี้สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหรือเกษตรกรได้นะครับ สำหรับประเด็นในเรื่องของ ที่โครงการ ยังไม่ได้สูบน้ำอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งผมได้รับรายงานข้อเท็จจริงว่าขณะนี้เนื่องจากว่า พื้นที่ดังกล่าวนั้นกำลังอยู่ในระหว่างดำเนินการก่อสร้างระบบคูน้ำหรือการปรับปรุงประสิทธิภาพในแปลงนาเดิมทีเดียวนั้นนะครับการสูบน้ำเนี่ยสูบน้ำเนี่ยไปเก็บไว้ในสระเพื่อจะกระจายน้ำ ไปสู่แปลงเพาะปลูกนะซึ่งทั้งสามอำเภออำเภอละสองแห่งนะซึ่งแต่ละแห่งก็จุน้ำประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งกระจายไปอยู่ ทั้งหมดในทั้งสามอำเภอนะครับแต่ระบบที่กระจายน้ำให้สมบูรณ์เพื่อไปสู่แปลงนาคือการทำคูน้ำยังไม่ได้ดำเนินการนะเพื่อกำลังดำเนินการอยู่ซึ่งในบางพื้นที่ก็กำลังดำเนินการอยู่บางพื้นที่ก็เสร็จแล้วนะครับซึ่งผมก็ได้รับทราบปัญหาเหล่านี้จากท่านมาก่อนแล้วก็ขอบคุณที่ท่านได้มาเรียนให้ผมทราบปัญหานี้ก่อนนะครับซึ่งผมก็ได้กำชับไปอย่างเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ได้ไปประชุม หารือกับพี่น้องเกษตรกรเมื่อต้นเดือนมกราคมนะครับเนื่องจากว่าสามารถสูบน้ำไปได้แต่ว่าน้ำคงจะไปเก็บไว้ในสระทั้งหกแห่งตามที่ผมกราบเรียนไว้ยังไม่สามารถกระจายน้ำไปสู่พื้นที่เพาะปลูกซึ่งสุดท้ายครับก็ได้รับคำยืนยันว่า พื้นที่ใดนะที่สร้างระบบคูน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะให้เร่งรัดกระจายน้ำให้กับ พี่น้องเกษตรกรผู้เดือดร้อนได้นะครับในขออนุญาตกราบเรียนว่าหลักการต้องสูบนะครับและก็เนื่องจากที่ผ่านมาติดปัญหาเนื่องจากว่าระบบคูน้ำหรือระบบแรงในแปลงนายังไม่เสร็จเรียบร้อยถึงทำให้เป็นปัญหาอุปสรรคในการกระจายน้ำครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับ เชิญอีกหนึ่งคำถามครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายอำนวย คลังผาก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ได้ตอบกระทู้ผมในเรื่องของคันคูน้ำนะครับซึ่ง ท่านรัฐมนตรีก็ได้ให้งบประมาณไปทั้งหมดห้าล้านครับซึ่งในขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในเรื่องของคูของส่งน้ำทั้งสองอำเภอก็มีอำเภอโคกสำโรงที่หมู่บ้านวังจันทร์ บ้านทัดฉนวนและตำบลนิยมชัยอำเภอสะโบดนะครับซึ่งในขณะนี้กำลังเร่งดำเนินการอยู่แต่ในส่วนที่ผมสอบถามเนื่องจากผมได้เตรียมซื้อท่อ นะครับโดยให้อบตเนี่ยซื้อท่อน้ำที่จะส่งน้ำจากที่พักน้ำ ส่งให้กับเกษตรกรซึ่งเราได้รวบรวมกลุ่มเกษตรกรเนี่ยแปลงละหนึ่งร้อยไร่ที่จะสูบน้ำจากที่พักน้ำไปให้พื้นที่ทำนา ในขณะนี้เนี่ยน้ำในที่พักน้ำเนี่ยไม่มีเลยนี่ครับคือส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีนะครับว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับมีความต้องการใช้น้ำหากมีน้ำอยู่ที่พักน้ำเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ท่อสูบกันมาใส่พื้นที่ทำนาของเขาเพราะว่าเขาลงทุนไปแล้วในขณะนี้เข้าตายหมดเลยครับท่านท่านประธานฝากท่านท่านรัฐมนตรีครับคือนี่คือผลเสียหายกับเกษตรกรดังนั้นก็อยากจะฝากให้ท่านรัฐมนตรีอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องของการใช้น้ำนะครับงบประมาณทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านโครงการวางระบบท่อส่งน้ำเขื่อนป่าสัก นะครับถือว่าเป็นโครงการแรกของระดับในประเทศนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็อยากจะฝากท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีนะครับว่าโครงการนี้สามารถต่อได้จากอำเภอสะบดไปไปอำเภอหนองม่วงนะท่านประธานเพราะอำเภอหนองม่วงเนี่ยเป็นที่สูงไม่มีแหล่งเก็บน้ำนะครับน้ำประปาก็ไม่มี นะครับก็อยากจะฝากท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีให้ทางหน่วยงานไปสำรวจต่อจากสะบดไปบ้านบ่อยางเนี่ยระยะทางสิบห้ากิโลครับจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนชาวอำเภอหนองม่วงเพราะว่าอำเภอหนองม่วงนั้นประปาใช้ไม่ได้นะครับมันเป็นกรดเป็นด่าง นะครับซึ่งน้ำไม่เพียงพอด้วยหากมีน้ำน้ำดิบไปเติมตรงส่วนนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นการช่วยระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักนะครับในช่วงหน้าหน้าน้ำเนี่ยระบายน้ำมาที่หนองม่วงจะเป็นแหล่งเก็บน้ำได้เป็นอย่างดีเพื่อที่ชะลอน้ำได้อีกส่วนหนึ่งนี่ก็เป็นประเด็นที่อยากจะฝากท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีนะครับที่ได้มาตอบกระทู้อยากจะให้ท่านได้ชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทั้งสามอำเภอได้มั่นใจนะครับว่าในการบริหารจัดการน้ำในโครงการเขื่อนป่าสักเนี่ยในปีต่อไปเนี่ยจะไม่มีความผิดพลาดอีกต่อไปขอบคุณครับ
ครับเชิญครับท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมธีระวงศ์สมุทรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านสสอำนวยนะครับครับที่ได้เป็นห่วงใยในเรื่องนี้ ครับปัญหาอีกประการหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าระบบท่อส่งน้ำที่สูบน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไปยังบ่อพักน้ำทั้งหกแห่งทั้งสามอำเภอนั้นนะครับซึ่งมีความยาวอยู่ทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะครับซึ่งกระจายไปอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็ต้องยอมรับว่า เมื่อท่อยาวการที่จะดูแลบำรุงรักษาต่างๆเหล่านี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ ที่ผ่านมาผมก็เพิ่งได้รับรายงานนะครับว่า ปัญหาอีกประการหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าท่อและอาคารเนี่ยถูกขโมย จึงทำให้ต้องสั่งซื้อและต้องเสียเวลามาซ่อมแซมจึงเป็นอุปสรรคที่ไม่สามารถส่งน้ำได้อีกประการหนึ่งซึ่งก็ได้แจ้งว่าแจ้งความดำเนินคดีอยู่ซึ่งอย่างไรก็ตาม เรื่องคดีก็เรื่องคดีแยกกันส่วนแต่เรื่องแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งโครงการก็จะเร่งรัดและยืนยันกับท่านได้เลยว่าภายในสิ้นเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเข้าสู่สภาพที่จะส่งน้ำให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทั้งหกบ่อครับขอกราบขอบพระคุณท่านครับ